กรมพละศึกษาได้รับการสถาปนาเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นส่วนราชการระดับกรม สังกัดกระทรวงธรรมการ ปัจจุบันคือกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีหน้าที่บริหารจัดการการพละศึกษาของชาติ ผลิตบุคลากรด้านการพละศึกษา กิจการลูกเสือ ยุวกาชาด และสารวัตรนักเรียน ต่อมาวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้มีการปฏิรูประบบราชการ ปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ทำให้ภารกิจของกรมพละศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ มาขึ้นกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยเปลี่ยนชื่อเป็น สำนักงานพัฒนาการกีฬาและนันทนาการ ซึ่งมีภารกิจหลักในการส่งเสริมและพัฒนาด้านกีฬา นันทนาการ และวิทยาศาสตร์การกีฬา รับผิดชอบกีฬาขั้นพื้นฐาน และกีฬามวลชน แต่ด้วยความรักความศรัทธาที่มีต่อกรมพละศึกษา ดังนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีประกาศพระราชกฤษฎีกา เปลี่ยนชื่อจากสำนักงานพัฒนาการกีฬาและนันทนาการ เป็นกรมพละศึกษาดังเดิม จากอดีตถึงปัจจุบัน กรมพละศึกษายุคใหม่ยังคงยึดมั่นในภารกิจหลักที่จะส่งเสริมและพัฒนาการพละศึกษาของชาติ เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี อันจะเป็นหนทางที่จะนำพาประเทศชาติไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน และมีมาตรฐานทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่ามุ่งพัฒนาบุคลากรด้านการพละศึกษา สุขภาพ การกีฬา นันทนาการ วิทยาศาสตร์การกีฬา และสาขาที่เกี่ยวข้องไปสู่มาตรฐานสากล กรมพละศึกษามีหน่วยงานในสังกัดดังนี้ สำนักการกีฬา สำนักนันทนาการ สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬา สถาบันพัฒนาบุคลากรการพละศึกษาและการกีฬา กองกลาง ศูนย์ฝึกกรมพละศึกษา สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร กลุ่มตรวจสอบภายใน กลุ่มคุ้มครองจริยธรรม โดยทุกหน่วยงานมีการบริหารจัดการที่สอดประสานกันอย่างเป็นระบบ เพื่อให้กระบวนการทำงานมีความคล่องตัว เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มทุกพื้นที่อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ซึ่งมีผลงานที่ยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาการกีฬา นันทนาการ วิทยาศาสตร์การกีฬา และบุคลากรพละศึกษาของชาติให้เจริญก้าวหน้า เห็นได้จากโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่ริเริ่มและดำเนินการจนสามารถสร้างชื่อเสียงให้กรมพละศึกษา อาทิ ด้านการกีฬา จัดให้มีการแข่งขันกีฬาระดับเยาวชนไปจนถึงระดับชาติ เพื่อเป็นเวทีกลางที่เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชน แสดงทักษะทางการกีฬาจนสามารถพัฒนาตนเองไปสู่ระดับชาติต่อไปในอนาคต รวมไปถึงส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ด้อยโอกาสได้แสดงศักยภาพของตนเอง โดยนำการกีฬาและนันทนาการมาประยุกต์ใช้ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น ด้านนันทนาการ ส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้เข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการ ด้วยการสร้างความสุข ความเพลิดเพลิน เผยแพร่กิจกรรมนันทนาการให้ชุมชนต่างๆ รวมถึงเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงความสามารถทางด้านดนตรีในหลายสาขา อาทิ การประกวดวงโปงลาง การประกวดวงโยธวาทิต การประกวดวงดำลาย เพื่อเฟ้นหาตัวแทนเข้าร่วมการประกวดดนตรีระดับโลกและสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา มุ่งสู่การเป็นผู้นำด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา เพื่อพัฒนาการกีฬาและคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยการศึกษาและวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางการกีฬา พร้อมทั้งพัฒนาและเผยแพร่องค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา และมีการบูรณาการร่วมกับองค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อสร้างเครือข่ายด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา โดยมุ่งให้เด็ก เยาวชน และประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจในการนำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้ในการออกกำลังกาย เล่นกีฬาอย่างถูกต้อง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสมรรถภาพทางกายและสุขภาพ ด้านพัฒนาบุคลากรการพละศึกษาและการกีฬา มุ่งพัฒนาบุคลากรด้านการพละศึกษา กีฬา นันทนาการ และวิทยาศาสตร์การกีฬา เพื่อเป็นกำลังหลักในการส่งเสริมและพัฒนาการกีฬาขั้นพื้นฐาน กีฬามวลชน การจัดกิจกรรมนันทนาการ และการนำวิทยาศาสตร์การกีฬาไปใช้ในการออกกำลังกายและเล่นกีฬา โดยการศึกษาและจัดทำมาตรฐานวิชาชีพบุคลากรด้านการกีฬา เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาบุคลากรด้านการกีฬาได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองกลาง ปฏิบัติงานร่วมและสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆภายในกรมพละศึกษา ด้านงานสารบัญ บริหารงานบุคคล การเงินการคลัง พัสดุ บริหารและพัฒนาอาคารสถานกีฬา ด้านแผนงานงบประมาณ ด้านกฎหมาย ระเบียบและคดี ด้านประชาสัมพันธ์ งานสำรวจจัดเก็บและพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ ตลอดจนประสานความร่วมมือกับองค์กรหรือหน่วยงานต่างประเทศเกี่ยวกับการพละศึกษา กีฬา นันทนาการ วิทยาศาสตร์การกีฬา และพัฒนาบุคลากรการพละศึกษา ภายในสนามกีฬาแห่งชาติ นอกจากจะเป็นสถานที่ก่อตั้งกรมพละศึกษาแล้ว ยังเป็นแหล่งรวมสนามกีฬาทั้งกลางแจ้งและในร่มขนาดมาตรฐาน พลั่งพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่พร้อมให้บริการแก่ประชาชน ได้แก่ สนามศุภชลาศัย ซึ่งเป็นสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ สามารถจุผู้ชมได้มากกว่า สองหมื่น ที่นั่ง สนามวอร์ม สองร้อย เมตร สนามกีฬาอเนกประสงค์ขนาดเล็ก ใช้สำหรับอบอุ่นร่างกายและออกกำลังกาย รวมถึงจัดกิจกรรมต่างๆ สนามเทพหัสดิน ใช้สำหรับจัดการแข่งขันกรีฑาและการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ สนามแห่งนี้สามารถจุผู้ชมได้มากกว่า สี่พัน ที่นั่ง สระว่ายน้ำวิสุทธารมณ์ สระว่ายน้ำขนาดมาตรฐาน ห้าสิบ เมตร มีหอกระโดดและอุปกรณ์ที่ทันสมัย ใช้สำหรับการแข่งขันและฝึกซ้อมกีฬาทางน้ำ อาคารกีฬานิมิบุตร เป็นอาคารกีฬาในร่มที่มีขนาดความจุเกือบ หกพัน ที่นั่ง สามารถรองรับการแข่งขันกีฬาและกิจกรรมรายการใหญ่ๆได้อย่างสมบูรณ์แบบ ศูนย์ฝึกกรมพละศึกษา สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ หกสิบ พรรษา ตั้งอยู่ที่คลองหก จังหวัดปทุมธานี ใช้สำหรับการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆ นอกจากนั้นยังมีหอประชุมสัมมนาขนาดใหญ่ รองรับการจัดประชุมสัมมนาและงานเลี้ยง ตลอดจนห้องพัก ห้องฝึกอบรม สำหรับบริการบุคคลทั่วไป และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของผลงานที่กรมพละศึกษาภาคภูมิใจ โดยยังคงมุ่งมั่นที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เปิดโอกาสให้เด็ก เยาวชน และประชาชน ทุกกลุ่มทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ได้เล่นกีฬา ออกกำลังกาย รวมทั้งประกอบกิจกรรมนันทนาการ จนเป็นวิถีชีวิต ทั้งนี้เพื่อให้มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี อันเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพของชาติต่อไปในอนาคต